ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามแนวทางทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะได้แอดจะพามาตามแนวทางเซียนบุรีรัมย์มาแล้วนะคะหลายท่านหลายท่านก็เอ้าแอดมินเจี๊ยบเซียนบุรีรัมย์เฮาหายไปไสเอามาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้แนวทางวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ใดที่ติดตามเพิ่นอยู่กะพิจารณาเมืองเอาเด้อค่ะเด้อสำหรับทุกๆแนวทางทุกๆตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอ่าได้แอดจะ ต่อสายหาเซียน บุรีรัมย์ นะ เดี๋ยวรอติดตามไปด้วยกันนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียนบุรีรัมย์
ครับผมสวัสดีครับพี่เจียบพี่มหา
อ้าวมาแล้ว อ้าค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ
โอ้มาแล้วมาแล้วพี่น้อง เป็นไงคะสบายดีไหม โอ
<laughs> สบาย้ดีครับวันนี้มาบุรีรัมย์ครับลงมาจากกรุงเทพมาบุรีรัมย์
ค่ะ โอ้ แมนเพราะเพราะว่าช่วงนี้แอดก็เดินทางต่างอำเภอสัญญาณบ่ค่อยมีพี่น้องโทรกะขาดขาดหายหาย
ครับผม
เอามาแล้วมื้อนี้บ่พลาดสำหรับมาพร้อมโค้งสุดท้ายเลยมาพร้อมแตก
ครับ ครับผมครับเอา เริ่มเลยครับผมบน
อ่า
บนครับบน
อ่าเดี๋ยวนะเปลี่ยนปากกาก่อนแป๊บนึงเออ อันนี้เซียนบุเซียนบุรีรัมย์นะพี่น้องนะ เซียนบุ ค่ะ
ครับบนบนคือให้ไปสองสูตรเลยครับผมสูตรหนึ่งกับสูตรสอง
โอ้ปรับปรุงสูตรไหม
ครับผม ครับผม
หาพี่น้องเพิ่นให้มึงทั้งสองสูตรเลย
อ่าบน บนเด่นไปที่บนเด่นไปที่เก้าครับผม
บน เด่นเก้า
เด่นเก้ารองศูนย์
เด่นเก้า รอง ศูนย์ค่ะ
ครับ สูตรสูตรสูตรที่หนึ่งครับเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์เจ็ด
อ่าสูตรที่หนึ่งเขียนไว้ว่าหนึ่งจับคู่ใช่ไหมคะ
ครับจับจับคู่ให้ให้สามตัวไปเลยครับผมสามตัวสี่ชุด
ค่ะ อ่ะค่ะ
เก้าศูนย์หกกับเก้าศูนย์เจ็ด
เก้า เก้าศูนย์หก แล้วก็เก้าศูนย์เจ็ดค่ะ
ครับผม สูตรสองครับสูตรสอง
ค่ะสองก็เขียนไว้ฝั่งนี้สองค่ะ
สูตรสองอ่าห้าเก้าสี่กับ ห้าแปดสาม
ห้าเก้าสี่ ห้าอะไรนะคะตัว
ห้าแปดสามครับผม
โอ้ห้าแปดสาม ห้าแปดสามค่ะ
ครับผม ส่วนล่างครับผมล่างเด่นไปที่ห้าครับผม
โอ้ล่างเด่นห้า ค่ะ
เด่นห้ารองสาม
เด่นห้ารองสามค่ะ
ครับผม ก็ สามห้า คู่ชุด
สามห้าค่ะ
สองห้า
สองสามห้ามานุมาด้วยกันแล้วก็สองห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าแล้วก็ศูนย์ห้าครับผมสี่ชุดครับผม
ศูนย์ห้า เอา
เด่นเด่นไปที่ สามห้ากับหนึ่งห้า
เด่นไว้สองหาง สามห้า กับสองห้าค่ะ
ครับผมก็มีแค่นี้ส่วนข้างบนนี้
ค่ะ
ส่วนข้างบนก็ เด่นเด่นที่มีเก้าศูนย์เจ็ดกับ ห้าเก้าสี่สองชุด
โอ้ คือคือให้ไปตัดเอาได้ดีเนาะค่ะเนาะ
ก็ครับผมตัดเส้นตัดตัดเส้นสองตัวเลยครับผม
โอ้เอาหน่วยที่สุดแล้วความที่จะแตก
สูตรหนึ่งสูตรสองครับผม
โอ้
เพราะว่าเลขเลขเดี๋ยวนี้มันคำนวณยากเพราะเขาล็อกครับผม
อืมหรือจะเอาสามตัวแตกเลย
เลข ครับผมถ้ามาก็มาสามตัวเลย
เพราะว่าเพิ่นสามตัวแตกรู้ได้พี่น้องเด้อสำหรับเซียนบุรีรัมย์ อ่าอ่าเดี๋ยวบนอ่าเลขสามตัวในชุดที่หนึ่งเก้าศูนย์หกแล้วก็เก้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อ่าแล้วก็ สูตรที่สองนี่ห้าเก้าสี่กับห้าแปดสาม
ครับ
แต่ว่าตัวเด่นเด่นเด่นของเซียนบุรีรัมย์ส่วนตัวเพิ่นคือเก้าศูนย์เจ็ดเห็นบ่ แล้วก็ห้าเก้าสี่
ครับผม ครับผม
เอา อาจจะครบครบหรือยังล่างเด่นห้ารองสามสามห้าสองห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้านะคะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวแอดจะให้ดูแนวทางค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะเซียนบุรีรัมย์
ครับครับสวัสดีครับผม
ค่ะให้เฮงๆปังๆด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเฮงปังๆครับผม
ค่ะ อ่ะมาแล้วมาแล้วเซียนบุรีรัมย์เดี๋ยวแอดจะ เดี๋ยวแอดจะเขียนให้ใหม่ก่อนพี่น้อง เพราะว่า อ่า อะไรที่ติดตามอยู่นะคะเนาะฝากฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานนะคะเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กับเซียนบุรีรัมย์ด้วยนะคะ อ่ะเขียนเสร็จแล้วพี่น้องสำหรับแนวทางเซียนบุรีรัมย์ วัน ที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่นเด่นมาให้ เอ้พี่น้อง เห็นปะค่ะนะ บนเด่นเก้าค่ะบนเด่นเก้านะ เพิ่นว่าเพิ่นคิดคน ขอสามตัวแตก ขอดังเงียบๆมาสั่นพี่น้องเพิ่งปล่อยมานะคะเพิ่งปล่อยมาเหมือนกันนะคะสำหรับเซียนบุรีรัมย์มาพร้อมโค้งสุดท้าย สามตัวคัดมาสุดๆเลยพี่น้องสูตร สูตรหนึ่งกับสูตรสองเพิ่นจะให้มันแตกนะเนาะเพราะว่า อ่าเพิ่นเคยแตกสามตัวนี้ต่อเนื่องนะคือห้าแตกตื่นมา อ่า เซียนบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่ติดตามแนวทางเพิ่นอยู่คงจะ เห็นนะแต่ว่าสำหรับแนวทางวันที่สิบหกนี่พี่น้องกับพิจารณาเมืองถ้าชอบศูนย์เก้าเจ็ดก็ตัดอยู่ในเก้าศูนย์เจ็ดพี่น้องหรือว่าจะ ชอบเก้าศูนย์หกก็ตัดอยู่ในชุดนั้นเลยเพิ่นก็เลยกระชับเข้ามา หรือว่าจะสามตัวแตกสูตรหนึ่งกับสูตรสอง เห็นว่าพี่น้องนะแคปภาพ สำหรับบนนะให้แอดมินเจี๊ยบวงกลมเก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้าเก้าสี่ คิดค้นสูตรใหม่เพิ่นว่า หายไปแล้วก็กลับมาพร้อมกับสูตรใหม่ จังใดก็รอลุ้นผลไปนำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับล่างเด่นห้า เด่นห้ารองสาม ผู้ใดที่มักหาอยู่แล้วก็ถ้าบ่มักที่เพิ่นจับนี่ก็สามารถ เปลี่ยน หลักสิบได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าเอาบ่มาหลักเซียนบุรีรัมย์จังซี่เนาะก็พิจารณาเมืองเอาอันนี้คือเป็นเลขสูตรคำนวณเพิ่นนะ คำนวณได้ยังไงเพิ่นก็ลงให้จังซั่นล่ะพี่น้อง นะเด่นไอ้ที่วงกลมนี่ก็คือส่วนตัวผู้เพิ่นเฮ็ดสูตรเพิ่นมักนะสามหากับสองหา แต่ถ้าตัวเดียวก็คือห้านะคะสำหรับเซียนบุรีรัมย์เอาเห็นว่าพี่น้องชัดไหม นะมาแบบด่วนๆเลยนะคะสำหรับแนวทางของเซียนบุรีรัมย์ประจำวันที่สิบหก ผู้ใดที่เพิ่งติดตาม ก็ เป็นคลิปแรกแล้วก็คลิปโค้งสุดท้ายเลยสำหรับวันที่สิบหกนี่นะสำหรับแนวทางวันที่สิบหกมาพร้อมโค้งสุดท้าย <laughs> นะก็ขอบพระคุณแนวทางเซียนบุรีรัมย์หลายๆที่ฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องเฮานะคะทุกๆตัวเลขก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ให้เป็นแนวทางเท่านั้น เก้าศูนย์เจ็ด นะคะส่วนตัวเพิ่นเก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็ถ้าสูตรสองนี่เพิ่นมักห้าเก้าสี่พี่น้องสิมักนำเพิ่นบ่เอาแอแต่ว่าอ่าอืมก็ลืมย้ำ เลขวิ่งเลขวิ่งก็แม่นนะคะสำหรับเซียนบุรีรัมย์ เลขวิ่งเพิ่นก็ ถือว่าแม่นยำอยู่พี่น้อง ก็ บนเด่นเก้าล่างเด่นห้า เก้ากับห้า เอาลืมวงกลมเก้าศูนย์เจ็ดเดี๋ยวนะ แอดก็ลืมวงกลม เดี๋ยววงกลมก่อนลืมลืมลืมวงกลมตัวบนอ่ะ อ่ะพี่น้องมานี่ชัดไหมคะ เอาแคปภาพด้วยค่ะเด้อแคปภาพท้ายคลิปแล้วนะคะใครที่ติดตามเซียนบุรีรัมย์อยู่นะคะก็พิจารณาดูนะคะ งบน้อยก็ วงกลมพี่น้องผู้ใดที่อยากจะตามเซียนบุรีรัมย์นะนี่มาแล้วนะคะ ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะให้เฮงปังๆให้เฮงรวยๆเอาแคปภาพค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะ พรุ่งนี้ก็จะมีเฮแล้ว ผู้ใดที่ยังไม่ได้ยิบได้จับกับพิจารณามึงนะเป็นสองสูตรสำหรับบน อ่าเป็นเราไปจะคัดขอสามตัวแตกแตกแบบเงียบๆนะมาพร้อมโค้งสุดท้ายเลย อ่า เห็นว่าพี่น้องชัดบ่ นะเก้าศูนย์เจ็ดกับห้าเก้าสี่ ชุดไอ้มายางละสองชุดสำหรับบนก็จะเป็นสี่ชุด เพื่อเหตุสูตรคำนวณใหม่สูตรไหนจะแตกก็รอติดตามไปด้วยกันนะคะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮงเฮงปังปังรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ